สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ น่าจะเป็น วันสุดท้ายที่ เราจะได้ดู ดูแลนาครับ เพราะว่า ตอนนี้ อืม หลังจากเนี้ย ผมต้องขึ้นไปทำงานที่กรุงเทพเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า เนื่องด้วยราคาข้าวครับ ราคามันตกต่ำมาก แล้วก็ ต้นทุนนาสูง คราวนี้ก็ เราก็ต้อง กลับไปทำ กลับไปทำงานครับ เพราะว่า เราอยู่แล้ว ก็เหมือนกับ รายได้ไม่งอกเงยครับ ก็ ตรงนี้ก็ให้พ่อกับแม่ ดูแลจน จนเกี่ยวครับ จนเกี่ยวข้าวแล้วก็พอรอบถัดไป นะครับ ก็อาจจะปล่อยเช่านะครับ เพราะว่าพ่อก็ไม่ไม่ค่อยสบายครับ อาจจะทำไม่ไหวนะครับ น่าจะปล่อยเช่าแหละครับ เพราะว่าราคาข้าวแบบนี้ครับ เหลือเกวียนละ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ฟังไม่ผิดครับ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย ครับ โห ราคานี้ ทำไปก็ขาดทุนครับ เรากลับมาก็หวังว่าจะ เอ่อทำอะไรให้ได้กำไรครับ แต่ว่า เนื่องด้วยราคาที่เรารู้กันเนี่ย มันอยู่ไม่ได้ครับ อยู่ไม่ได้ แม้ว่าเราจะมาทำแทน พ่อกับแม่ก็ตามนะครับ เพราะว่า ทำไปก็ขาดทุน นะครับ ก็ต้องยอมนะครับที่จะ กลับไปทำงานทำงานนะครับ ข้าวก็ ถ้านับจาก นับจากอายุ วันดำนะครับ ก็ เอ่อหนึ่งเดือน กับอีกสี่วัน เดือนกับสามวัน เดือนสี่วันประมาณนี้ครับ ข้าวเขียวแตกกอมาแล้วครับ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยรอบสองวันนี้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดนับ นับตั้งแต่ตกกล้านะครับ ก็อายุข้าวก็ สี่สิบ ประมาณสี่สิบเกือบห้าสิบวันแล้วนะครับ ไปครึ่งทางแล้วนะครับเนี่ย นะครับ นี่ก็เสียดายครับ เสียดายอุตส่าห์ ทำมาแบบโห เราก็หวังว่าจะทำให้ได้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้อง ต้องทิ้งนาไปเลยครับ ได้อุตส่าห์ทำมาแต่ต้นครับ ถอนหญ้าเองนะครับ ซ่อมข้าวเอง เพื่อลดค่าใช้จ่ายก็ ไม่รอดครับ ถ้าตอนนี้เลยเนี่ยก็แบบต้นทุนนี่เกือบจะล้นๆแล้วครับ แสดงว่าเรา เรารู้ตัวเองเลยว่าเราขาดทุนนะครับ น่าจะขาดทุนตั้งแต่เริ่มเลยแหละครับ เราพลาดที่จะทำด้วย ไม่คิดว่าราคาข้าวมันจะตกลงขนาดนี้ครับ และข่าวลือว่าสามเกียนหมื่นก็ยังมีเลยครับ คือข้าวแบบข้าวไม่สวย ข้าวมีข้าวอีดีดอะไรเงี้ยครับ คิดดูดิครับ ถูกจะเท่าแกบอยู่แล้วครับ เป็นไปได้ไงครับ แต่ราคาห้าพันสาม ห้าพัน ห้าพันสาม ถึงห้าพันหกเนี่ย อันนี้ของจริงเลย เพราะว่าเขาเพิ่งขายกันเมื่อไม่นานมานี้ครับ ราคา ราคานี่จะตกย้อนยุคไปช่วง ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนหน้านี้เลยนะครับเนี่ย โห ต้องขอพูดเลยว่าแย่มากเลย รัฐบาลโทษเลยดีกว่า <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องโทษแบบเศรษฐกิจโลกหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านอะไรเลยครับ เป็นการบริหารงานที่แย่มาก แล้วก็เขาไม่เคยเห็น เห็นชาวนาเป็นส่วนสำคัญในประเทศเลยครับ ไม่พูดถึงไม่ช่วยเลยครับ น่าน้อยใจมากครับ นะครับ โอ้ยเหนื่อยใจ อุตส่าห์ได้กลับมาอยู่ดูแลพ่อแม่แล้วก็ทำนาครับ สุดท้ายก็ต้องกลับไปอีกแล้วนะครับ นาทำไว้ กำลังเขียวเลยครับ เสียดายมากเลย ตั้งใจสุดๆเลยครับ นะครับ น่าจะเป็นวันที่เราได้ดูแลเป็นวันสุดท้ายของของนานะครับ เสียดายโอกาส ไม่เป็นไรครับ ก็พ่อก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ แล้วก็แม่ก็ ก็ดูแลได้นะครับ เพราะว่าหมดรุ่นคราวนี้ก็น่าจะปล่อยเช่าครับ ถ้าไม่ปล่อยเช่าก็ ก็ต้องดูราคาอีกทีนะว่าเขาทำแล้วมันคุ้มเปล่า ถ้าไม่คุ้มก็ไม่ต้องทำครับ ถูกไหมครับ นั่นแหละครับ แล้วเราก็ ก็ได้ไปอยู่กลับไปอยู่กับลูกกับเมียอีกทีหนึ่งที่กรุงเทพก็ดีได้อย่างเสียอย่างครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังครับ น่าจะเป็น อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของช่วงการทำนาครับ แล้วก็คลิปถัดไปก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับกิจการหรืองานที่ไปทำอีกทีหนึ่งครับ อาจจะเป็นการรีวิวรถนะครับ เพราะว่า เพราะว่าต้องกลับไปขาย ขายรถอาจจะเป็นขายรถไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อโอโมด้าครับ เดี๋ยวเรามาดูสมรรถนะแล้วก็การทำงานของรถค่ายนี้ดูกันอีกทีครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามในส่วนของงานเกษตรกรนะครับ <coughs> การทำนา <coughs> การทำนาของเราครับ ก็ลาก่อนครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวยังไงพบกันคลิปหน้าอีกทีครับ <coughs> สวัสดีครับ